โรงเรียนดีของชุมชน
สวัสดีค่ะพวกเราโรงเรียนบ้านหนองพวงใหญ่
ใฝ่ดีมีวินัย เกรียงไกรเลิศล้ำวิชาการ เป็นสถาบันที่เราเชิดชูบูชา น้อมนำปรัชญาพอเพียงเลี้ยงตน ครูเก่งเด็กดีเทคโนโลยีเลิศล้ำทุกคน โรงเรียนเข้มข้นชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจ จะจงรักภักดีด้วยใจมั่น สามสถาบัน
หมายชัดเจนก็คือเป็นต้นแบบของ นักคิดสโลแกนของเราคือเด่นการคิด ทักษะชีวิตเป็นเลิศ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การส่งเสริมทักษะชีวิต ด้วยโครงการปฐมนิเทศ โครงการส่งเสริมสุขภาพจิตดี ชีวีมีสุข จากประสบการณ์ทางด้านทักษะชีวิต การช่วยงานบ้าน มารยาทไทย การแสดงความเคารพ และเสริมสร้างคุณธรรม ด้วยศีลธรรมและธรรมะ กิจกรรมเสริมความฉลาดทางอารมณ์ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตนเอง การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างฉลาด การแสดงออกถึงความรัก ความกตัญญูต่อพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ งานนี้นักเรียนชอบมาก กิจกรรมการรู้ทันยาเสพติดและอบายมุขด้วยการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติด ให้เด็กแสดงความคิดเห็น แสดงออก และสรุปความรู้จากสิ่งที่ได้รับฟัง และให้รู้จักป้องกันตนเองจากพิษภัยเหล่านี้ กิจกรรมทางวิชาการ เราเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนที่เน้นถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และส่งเสริมความสนใจ ความถนัดของผู้เรียนด้วยคอนเซ็ปต์ผู้เรียนสำคัญที่สุด การจัดการเรียนการสอน เน้นกระบวนการ Active Learning ทุกระดับชั้นเรียน เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียน 4 ทักษะ ได้แก่ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ทักษะการลงมือปฏิบัติจริง 3. ทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล และ 4. ทักษะการนำเสนอ
เรามีการสร้างกระบวนการจัดการเรียนรู้ลงสู่ผู้เรียน โดยเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ต้องการที่จะปลูกฝังทักษะที่สำคัญนะครับที่ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ทักษะการลงมือปฏิบัติ 3. ทักษะการนำเสนอ และสุดท้ายคือ ทักษะทางเทคโนโลยีดิจิทัล
ด้านคุณธรรม วินัย ความประพฤติ การจะเป็นคนที่สมบูรณ์นั้น ต้องเป็นทั้งคนเก่งและคนดี ที่โรงเรียนบ้านหนองโพรงใหญ่ จัดกิจกรรมเสริมสร้างวินัย จริยธรรมให้กับผู้เรียนมากมาย ทุกวันนี้นักเรียนจะได้รับการฝึกการไหว้ในทุกระดับ เช้าแต่ละวันจะร่วมไม้ร่วมมือในการบำเพ็ญประโยชน์ จิตสาธารณะทำความสะอาด ฝึกวินัยในการเข้าแถว ลำดับความก่อนหลัง การคัดแยกขยะ การนำโครงการคุณธรรมเข้ามาในตอนพักกลางวัน การสวดมนต์ แผ่เมตตา นั่งสมาธิ ทุกวันพฤหัสบดี การบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือ ให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความเสียสละ การช่วยเหลือผู้อื่น มีการพัฒนาสถานที่ต่างๆในวันสำคัญ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ พี่น้องผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านงานนี้จะไม่สำเร็จเลยนะครับ ถ้า หากขาดถึงความร่วมมือร่วมไม้กันด้วยดีนะครับ ทุกท่านถือว่าเป็น ปัจจัย ความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ ในนามโรงเรียนบ้านหนองพวงใหญ่ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ใฝ่ดีมีวินัย เกรียงไกรเลิศล้ำวิชาการ เป็นสถาบัน
สวัสดีครับ
ที่เราเชิดชูบูชา
จบแล้วค่ะ
เลี้ยง